สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะครูเกษตร Channel นะคะครูทับทิมนะคะมีสูตรในการ เร่งรากเขาเรียกว่าสูตรเร่งรากนะคะเป็นสูตรที่ ง่ายๆนะคะไม่ต้องหมักนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาหรือไม่มี เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ในการช่วยในการหมักนะคะวันนี้ครูทับทิมก็อาจจะมีสูตรเร่งรากสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรของท่านอาจารย์สวัสดิ์นะคะพาทำไปเรื่อยนะคะศึกษาจากท่านอาจารย์นะคะ ก็เป็นสูตรที่เร่งรัดนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่มีจุลินทรีย์ใดๆเลยนะคะหรือไม่มีอุปกรณ์ช่วยในการเร่งรากนะคะไม่ว่าเราจะปลูกมันสำปะหลังหรือว่าเพาะต้นกล้าอะไรต่างๆนะคะวันนี้มาดูส่วนประกอบก่อนนะคะ ส่วนประกอบง่ายมากเลยนะคะมีแค่3สิ่งนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะอย่างแรกนะคะก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะคะว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยข้างขวดเขาก็บอกนะคะมีวิตามินซีวิตามิน B6 B12 นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของไม่ให้ใบพืชเหี่ยวนะคะไม่ให้ใบพืชเหี่ยวเฉาเราจะใช้อยู่1ขวดนะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะผงชูรสเนี่ยครูทิมจะใช้บ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไรก็ตามเนี่ยนะคะใช้ผงชูรสช่วยเพราะว่าผงชูรสจะมีกรดอะมิโนนะคะช่วยในการเร่งรากการเจริญเติบโตนะคะของใบพืชนะคะของต้นพืชนะพืชจะแข็งแรงใบเขียวนะคะแล้วก็กะปินะคะกะปินี่นะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะกะปิจะมีแคลเซียมมีสารไซโตไคนินนะคะซึ่งสารไซโตไคนินเนี่ยนะคะจริงแล้วเขาจะมีอยู่ในพืชอยู่แล้วนะคะมันจะช่วยให้พืชเนี่ยนะคะเร่งรากปลายรากเขาเนี่ยเจริญเติบโตไวนะคะเพราะฉะนั้น กะปิก็คือ ช่วยนะคะมีแคลเซียมช่วยในการให้รากนี้ขยายตัวเร็วนะคะขยายตัวในพืชนะคะไซโตไคนินในกะปินะคะ ทีนี้นะคะพวกเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะง่ายมากๆเลยเดี๋ยวครูทิมจะพาทำนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะเขย่าหน่อยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ เราจะไปใช้ในการรดต้นกล้านะคะหรือว่า ทำนะคะปักชำให้รากต้นไม้แข็งแรงนะคะก็ได้นะคะกะปิค่ะกะปิ1ช้อนนะคะ เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะเก็บไว้ ใช้ได้นานเลยนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อัตราการใช้นะคะปกติแล้วนะคะก็ น้ำ10 ลิตรนะคะน้ำ10 ลิตรแล้วก็ ใช้สูตรนี้แค่1ช้อนชานะคะ รดราดพืชผักหรือต้นกล้าที่เราเพาะใหม่ๆนะคะเขาก็จะแข็งแรงนะคะ ใช้ก็ 3-5 วันค่อยใช้นะคะ หรือถ้าเราจะไปใช้ในการทำตุ้ม ตุ้มเช่นเราจะตอนกิ่งมะนาวอย่างนี้นะคะก็ ใช้1ช้อนชานะคะแล้วก็ น้ำ10 ลิตรเนาะแล้วก็ เอากากมะพร้าวที่เราจะทำตุ้มในการ ตอนมะนาวนะคะลงไปแช่นะคะแล้วก็เอาไปทำตุ้มได้เลยนะคะไปห่อตุ้มได้เลยก็จะเร่งราก กิ่งตอนของเราได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะผงชูรสนะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่ารสราดยังไงเนาะ ผสมยังไงนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะง่ายๆเห็นไหมคะเก็บในตู้เย็นได้นะคะสบายเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี การทำจุลินทรีย์อะไรต่างๆก็เอาไปใช้ได้นะคะก็บดให้ละเอียดนิดนึงให้มันละลายนะคะ ละลายใส่ขวดแก้วขวดอะไรก็ได้นะคะที่ไม่เปลืองพื้นที่ในตู้เย็นเท่าไหร่นะคะก็หยิบมาใช้เพราะว่าเขาใช้ไม่เปลืองเห็นไหมคะ ถ้า1บัวรดนะคะก็ใช้ 2-3 ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะก็ รดราดต้นไม้ได้
โอเคนะคะ ทีนี้ก็ครูทีมจะพามา ใช้ส่วนผสมแล้วก็รดราดต้นไม้นะคะ ครูทีมจะใช้3ช้อนนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะแค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะ แล้วก็รดราด อันนี้คือต้นพันธุ์กล้ายางนานะคะที่ครูทับทิมเพาะไว้นะคะประมาณ800ต้นนะคะ
ก็รดราดไปเลยนะคะโดยเฉพาะต้นไม้ที่เราเพิ่งเพาะเนี่ยนะคะอันนี้ต้นมีต้นมะละกอด้วยนะคะ ไปเลยนะคะ 3-5 วันหรือ 5-7 วันก็ได้นะคะ ก็จะ ทำให้พืชเราเนี่ยนะคะเร่งรากนะคะโตไวต้นกล้าเราเนี่ยนะคะก็จะโตแข็งแรงไวนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูทับทิมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อชมคลิปดีๆสาระดีๆจากครูเกษตร Channel จากครูทับทิมนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ